ใต้ต้นสะแบงพระถังโป่งแรงดังว่อนวอใจหำฮีดหำหอนคิดถึงบางอ่อนตอนอยู่เคียงไกล เขาจากไปแล้วจากอีสานบ้านไกลไปอยู่เมืองศรีวิไล สวัสดีครับสวัสดี FC อ้ายนาวิน Channel ทุกคู่ทุกคนเนาะครับเนาะ วันนี้ก็มาพบกับอ้ายนาวินผู้เก่าผู้เดิมเนาะครับเนาะโอ้ยไก่ว่นละไก่มื้อนี้น้องนาวินสิพาพี่พาน้องมาก้อยบักหอยพี่น้องเอ้ยเมนูที่ทุกคนขอมามากหลายพี่น้องเอ้ยนี่บักหอยเซอรี่พี่น้องก้อยบักหอยเซอรี่นะครับวันนี้ อุปกรณ์เฮาก็คือหนึ่งบักนาวพี่น้องผักกระโดนได้มาเนาะยอดเดียวพี่น้องเอาไว้กินกับก้อยหอยแล้วก็ผักหอมบัวพี่น้อง หอมบัวมะเขือม่วงนิด2-3หน่วยมะเขือนี่หน่วยหนึงผักหอมอีโป้ผักแพรวผักหอมเปผักซี่หอมพี่น้องขั้นตอนแรกเขามาทำการซอยกันเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้น้องนาวินสิทำการก้อยบักหอยเซอรี่พี่น้องครับผมเว้ามาแล้วไล่แตกก็มันแล่นลงตรงนะครับผมอ้ายนาวินผู้เก่าผู้เดิมมาแล้วนะครับผมครับผมพี่น้องครับ ขั้นตอนแรกให้เฮาเอานี่มาบักหอยหน่วยใดที่นี่พี่น้อง นี่พี่น้องครับหน่วยใดที่ใหญ่ใหญ่คือจังหน่วยจังซี่พี่น้องเฮาจะซอยมันพอดีคำเด้อพี่น้องเด้อเฮาบ่ต้องซอยหลายหน่วยนี่หน่วยเฮาบ่ต้องซอยซอยแต่หน่วยใหญ่ก็พอพี่น้องครับ ซอยพาเครื่องพาเครื่องนะครับผม มื้อนี้น้องนวินได้บักหอยเซอรี่มาแต่ตลาดเด้อครับผม มาก็เหียดเลยพี่น้อง สิพาพี่พาน้องก้อยแซ่บๆบีบบักนาวใส่ก้อยเผ็ดๆกินกับข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ยคือสิแซ่บว่ามันแล่นลงทงอีกแล้วครับผมมื้อนี้ ซอยแต่หน่วยใหญ่ๆมันโอ้ผมว่าผมบ่ซอยดอกพี่น้องเอ้ย ซ้ำนี่ก็น่าสิพอดีคำแล้วครับผม เฮามาซอยผักพี่น้องครับขั้นตอนแรกเอามาซอยผักหอมบัวกันเลยครับผม ผมก็เอาเฟืองห้องด้วยพี่น้องเป็นฐานบ่มีโต๊ะคือเพิ่นพี่น้อง ผมก็สิทยอยแก้ไขไปเรื่อยพี่น้องกันตอนนี้เอาเฟืองซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะซอยผักหอมบัวซะก่อนพี่น้องครับ โอ้ยหอมบัวเนาะครับ เพิ่บ เพิ่บใส่ใหญ่ๆพี่น้องมันจังคัก เพิ่บ ก้อยแซ่บๆสู่พี่สู่น้องเบิ่งใส่ข้าวคำใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย เพิ่บ ซอยซ้ำนี่กะว่าสิพอแล้วพี่น้องเดี๋ยวเอาลงเลยเลยครับผมเอาลงไปนี่ก่อนก็ได้ลงไปนี่ปึ๊บ ปาดหน้าฝาหน้าเฟืองหนึง ก้อยสมๆพี่น้องเอ้ยนี่ฝาหน้าเอาลงไปนี่ พักเอาออกซะก่อนปึ๊บ เสือเฮา ตอนต่อไปเอาซอยผักนี่พี่น้องเอ้ยนี่ ก้อยบักหอยแนวขาดบ่ได้ก็คือบักหอมอีโป้พี่น้องเอ้ย ปึ๊บ ใส่ก้อยแซ่บๆสู่พี่สู่น้องเบิ่งก่อนนะจักบาทนี่ นี่ครับพี่น้อง ใส่ผักหอมอีเปื้อปึ๊บปึ๊บ ผักแพรวพี่น้องแนวขาดบ่ได้ใส่หลายพี่น้องแก้ข้าว ใส่ผักแพรวนำพี่น้อง ปึ๊บ <laughs> ก้อยคึดอยากพี่น้องเห็นเอื้อยอ้ายเพิ่นขอมาว่าน้องนาวินจัดก้อยหอยเอื้อยอ้ายเบิ่งแหน่ว่าซั่นมาตามคำขอพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ อยู่ทงหน้าพี่น้องอยู่กับเป็ดกับไก่กับหมูกับหมาพี่น้องบรรยากาศข้างเถียงพี่น้อง ในเถียงกับลางเถียงแหละครับซอยผักหอม ปีเด้อครับผมอันนี้ผักหอมปีเฮา ผักหอมปีเฮานี่เด้อครับผมเอาลงนี่ ขั้นตอนที่ขาดบ่ได้เฮาก็คือผักชีพี่น้องบ่ต้องใส่หลายส่ำหนึ่งพอ ผักชีหอมพี่น้อง ปึ๊บ ซอยลงไปซอยลงไปพี่น้องครับ ปึ๊บนี่ซอยแล้วก็ทำการวางนี่เด้อครับผม ขั้นตอนต่อไปน้องวินที่ทำการก้อยกันเลยนะครับผม นั่งก็นั่งย่างๆพี่น้องบักหอยเซอรี่แล้วนี่ครับผมใส่ลงไปแล้ว ใส่บักนาวก่อนพี่น้องคาเสื้อก่อนพี่น้องใส่บักนาวเฟืองหนึ่งเด้อครับผม บีบลงไปเด้อพี่น้องเอ้ย ก้อยเปรี้ยวๆพี่น้อง ใส่บักนาวไปปื๊ดปึ๊บ ขั้นตอนที่สองใส่หยังวะ ข้าวคั่วพี่น้อง บ่มีสูตรเด้อพี่น้องสูตรมั่วสูตรมั่วสูตรอ้ายนาวิน Channel สูตรมั่วเด้อครับนี่ใส่ขัวลงไปพี่น้องก้อยเผ็ดๆพี่น้องเอ้ย เราต้องใส่เครื่องหลายๆมันจึงแซ่บ สดข้าวใส่คำใหญ่ๆใส่ข้าวคำใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย ใส่หยังไว้อีกวะ พริกผงพี่น้องใส่พริกผง พี่น้องใส่จักช้อนหนึ่งพอดีเดี๋ยวใส่หลายสิเผ็ดเอาอีกก็ได้พี่น้องช้อนเครื่องเนาะบึบ แซ่บๆพี่น้องมาแซ่บๆกับน้องนาวินเด้อครับผมมื้อนี้ บ่ต้องก้อยยากพี่น้องก้อยแบบบ้านๆเฮานี่ครับผมผงชูรสบึ้ม ผงนัว เบิด บึ้ม พี่น้องเอ้ยน้ำปลาก็เหลือนิดเดียวพอได้แก่อยู่ครับผม น้ำปลาใส่ก็บีบลงเลยพี่น้องเอ้ยแมงวันก็หลายหลาย อึบอึบอึบพอพี่น้องมันสิเข้ม ทำการโคเร่โคเร่จักหน่อยพี่น้องบาดนี้ มันเดินสิเข้าน้ำเข้าเนื้อแล้วมันก็สิบ่นี่ปานใดพี่น้องก้อยแบบบ้านๆสูตรบ่ตายตัวพี่น้องสูตรมั่ว แล้วใส่ผักหอมเลยพี่น้องผักหอมบัวพี่น้องผักหอมบัวลงไป หอยโป้ลงไปพี่น้องเอ้ยปึ๊บ ผักแพรวพี่น้องเออโธ่ ผักแพรวกับผักชีพี่น้อง ทำการคนพี่น้องเอ้ยบัดนี้ มาซิมให้พี่น้องเบิ่งในบาดนี้ครับโอ้ย น้ำลายแตกก็มันแล่นลงทงล่ะครับผมพี่น้องเอ้ย บ่ต้องคนหลายพี่น้อง นี่ก้อยแบบบ้านๆเฮา นี่ครับผม ปาดโธ่ มาเด้อพี่น้องเดี๋ยวน้องก็เป็นสิจัดจานขึ้นซิมให้พี่น้องเบิ่งนะครับผมบาดนี้ พี่น้องครับผมขั้นตอนต่อไปเรามาทำการซิมก้อยหอยกันเลยนะผมแนวที่ขาดบ่ได้คือข้าวเหนียวพี่น้องกล่องข้าวน้อยครับแม่พี่น้อง มาเด้อครับผมปั่นข้าวเหนียวเดี๋ยวน้องนาวินขออนุญาตซิมเลยเด้อครับผม มาลองมาแกงมาเขาพะน้ำมาซิมกับน้องนาวินเด้อครับผมนี่คำใหญ่ๆเอาเอฟเอาเด้อเด้อครับผมมาเด้อครับ ให้ดูครับพี่น้อง จับพี่น้องครับ แล้วก็มีกะหล่ำเนื้อผักกะหล่ำมะเขือเทศ ผักกระโดนเขามีปูมะเขือพี่น้อง มาดู เผ็ดเตะดังเลยพี่น้องคำยังไง เสียงรถไถเขาเจ้ามันจะขายมันพี่น้องมึงบัดอธิร้านจังหน่อยเด้อครับผม ครับเนาะ หนักโดนพี่น้อง แซ่บพี่น้อง หอมไม่กินโดน พี่น้องเลย หัวไงพี่น้อง หัวไงพี่น้อง แซ่บ หวานหวานพี่น้องครับ ผักกาด ครับผม สำหรับคลิปนี้น้องนาวินก็ขอลาพี่ลาน้องไปเพียงเท่านี้นะครับผม พอดีแบตกล้องโทรศัพท์น้องนาวินเบิดพอดีนะครับถ่ายคลิปบ่แล้วเด้อครับผมน้องนาวินก็สิมาขอปิดคลิป ลาพี่ลาน้องไปเพียงเท่านี้นะครับผมน้องนาวินไปซาโทรศัพท์กลับมาแล้วพอดีแบตโทรศัพท์เบิดนะครับผมฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจทางช่อง YouTube กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากน้องนาวินนำในเด้อครับผม ฝากกดกระดิ่งนำเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากน้องนาวินนะผมขอลาพี่ลาน้องนะครับผมขอบคุณครับบ๊ายบายครับขอรอติดตามชมคลิปต่อไปขอบคุณครับ